ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณเห็นคนหิ้วปิ่นโตต้องหมายถึงการไปทำบุญที่วัด นั่นแสดงว่าคุณกำลังคิดผิด
สโลแกนว่ายืดอกพกปิ่นโตทานมื้อเที่ยงร่วมกันทุกวันพุธ โดยใช้ปิ่นโตแทนกล่องโฟม
เมื่อไหร่ที่เราไม่มีคำว่าพลาสติกเมื่อนั้นแหละครับ ชีวิตเราจะกลับสู่วิถีชีวิตที่มีความสุขแบบเดิมๆมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ทำมาจะเกือบปี กลับไปดูข้อมูลสามารถลดถุงพลาสติกได้เกือบหมื่นชิ้น
ถ้าคุณคิดว่าการไปตลาดคือสถานที่ที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะรับถุงพลาสติกและโฟม แต่ที่นี่ไม่ใช่
เราเป็นตลาดวิถีชีวิตวิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน พยายามเน้นภาชนะที่ทำจากธรรมชาตินะคะ
และถ้าคุณคิดว่าเวลาคุณไปซื้อข้าวแกง แม่ค้าต้องใส่แต่กล่องโฟมมาให้ แต่ร้านนี้ไม่ใช่
ตกลงกันหันมาใช้กล่องชานอ้อยแทนกล่องโฟม ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆ แต่เราก็อยากช่วยโลกอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางร้านเราก็ทำมาได้ 4 ปีแล้วครับ ที่หันมาใช้กล่องชานอ้อย
เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีหัวใจสีเขียวซ่อนอยู่ในตัว และคุณเองก็มีสไตล์ในการเลิก ลด งดใช้ถุงพลาสติกและโฟมในแบบของคุณ ขยะพลาสติก ลดได้ในสไตล์ของคุณ มาร่วมกัน ลดรับ ลดให้ ลดใช้ถุงพลาสติก